สวัสดีครับ เทสก่อนซ่อมกับ EAXKTA นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่เป็น speed พันนะ ชื่อรุ่นน่าจะติดอยู่ด้านหน้ากล้องนี่ไง ตรงนี้นะครับ LL หรือ IIA หรือ LLA ไม่รู้ ผมไม่แน่ใจ มา ทีนี้ผมจะมาให้ดูสภาพเบื้องต้นก่อน สภาพเบื้องต้นเนี่ย ตัวกล้อง กระจกค้างนะครับ ตัวกล้องกระจกค้างอันนี้คือ ภายในกระจกก็ เป็นลา ขึ้นชัตเตอร์ไม่ได้นะครับ ขึ้นได้แต่มันไปไม่สุดนะครับ โอเค นี่คือชื่อรุ่น VX เนี่ย แล้วก็ A น่าจะ 2 หรือ II หรือ LL ผมไม่แน่ใจนะ รหัส 331 นะครับผม ตัวม่านเนี่ย ผมจะขึ้นให้ดูนิดนึงแล้วกัน นี่นะ คือตัวม่านมัน สภาพเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือมันขึ้นมันไปไม่ได้ละ ผมว่ามันติดอะไรบางอย่างแหละ แต่ไม่อยากฝืนมันนะครับ นี่คือตัวม่าน สภาพม่านเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวจะทำให้ ม่านชัตเตอร์มันทำงานก่อน เดี๋ยวรื้อเข้าไปภายใน แล้วก็เช็คดูให้ตัวม่านทำงานก่อน แล้วค่อยแจ้งทาง ค่อยถามลูกค้าอีกทีนะครับ ว่าจะเปลี่ยนม่านหรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดเปลี่ยนมันก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะ โอเค แต่ตัวนี้ก็มาพร้อมกับ ช่องมองนะครับ เป็นหัวกะโหลกสามารถถอดเปลี่ยนได้ จะยังไม่ยุ่งส่วนนี้แล้วกัน เอาหัวใจหลักก่อนก็คือเรื่องระบบชัตเตอร์นะครับ ให้มันทำงานก่อน โอเค เดี๋ยวไปชมขั้นตอนต่อไป และตอนนี้ก็อยู่ภายในของเจ้า EAXKTA รหัส 331 นะครับ เบื้องต้นตัวนี้ มีร่องรอยการ เปิดฝั่งด้านนี้มานะครับ แต่ฝั่งด้านนี้ไม่ได้เปิด ผมคิดว่าอาจจะยังไม่ได้เข้าไปถึงกลไกภายในเนาะ ทีนี้ผมจะให้ดูกลไกภายใน มาครับ ตอนแรกเนี่ยที่ม่านมันขึ้นไม่สุดนะครับ มันติดพวกสนิม ที่กลไก เนี่ยอย่างเช่นพวกตัวหมุนตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยเห็นไหม นี่นะเห็นไหมครับ มันเป็นสนิม เนี่ยเป็นสนิมด้านในด้านใต้เนี่ยเป็นสนิมแน่นอน ให้เป็นคราบสนิมกัดสีหลุดหมดนะครับ แต่ตัวนี้ไม่มี ตัวนี้ก็เป็นแกนของม่านชัตเตอร์เหมือนกัน ตรงนี้เป็นแกนม่านชัตเตอร์เหมือนกัน แต่เป็นสนิมนะครับ ทำให้มันติดขัดนะครับ เนี่ยเป็นสนิม อื่นๆก็ยังดูดีอยู่ พวกกลไกหลักพวกนี้พวก speed shutter อะไรพวกนี้ก็ยังดูดีอยู่นะครับ ยังไม่เป็นสนิมนะ แต่เดี๋ยวถอดล้างให้ เพราะว่ามันต้อง service อยู่ละ กลไกที่น่ากลัวกว่าพวกนั้นก็คือในส่วนของ timer นะ อันนี้ผมเคยมีข้อมูลอยู่ แต่น้อยมาก พวกตรงส่วน timer เนี่ย คือตัวนี้ผมไม่ได้ทำนานมากแล้วนะครับ น่าจะประมาณ 5 ปีได้แล้ว ทีนี้มาดูในส่วนของม่านนะครับ ตัวนี้ต้องเปลี่ยนม่านนะ เนี่ยมันมีร่องรอยสนิมอยู่นะครับ ก็คือมันไปค้างในตำแหน่งที่มีสนิม ซึ่งเป็นตรงนี้ มันก็จะขาดนะ อันนี้ก็เป็นพวกฝ้าอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ นี่ม่าน เอาดูกันชัดๆไปเลย มันก็จะมีคราบสนิมนะครับ และที่สำคัญ มีริบบิ้นที่ยึดกับม่านเนี่ยขาด ซึ่งมันอยู่ตรงนี้ นี่ก็มีรอยสนิมอยู่นะ เนี่ยมันจะติดอยู่ตรงนี้นะครับ นะ สาเหตุหลักๆที่ขึ้นชัตเตอร์ไปไม่สุดเนี่ย เพราะว่าเรื่องนี้ด้วย มันเป็นสนิมทำให้ขึ้นชัตเตอร์ไปไม่สุด แล้วก็ประกอบในส่วนของตัว เรียกตัวอะไร ไอตัวก้านขึ้นชัตเตอร์เนี่ยมาผิด ผมก็ไม่แน่ใจผมทำถูกหรือเปล่านะ เพราะว่าปกติแล้วตัวเนี้ยถ้าเกิดผมรื้อจัดการเนี่ย มันต้องใส่ก้านชัตเตอร์ก่อนนะครับ ก็คือปกติแล้วผมจะมีวิธีใส่ของผมก็คือขึ้นชัตเตอร์แล้วค่อยใส่ทุกอย่างกลับเข้าไปที่เดิมนะ manual ไม่มีนะครับตัวนี้ หรือมีแล้วเคยอ่านแล้วก็หายไปแล้วจำไม่ได้บ้างนะ มันไม่เป็นตัวที่ไม่ค่อยได้ทำนะ อ่ะ โอเค ตรงนี้ขาดนะ ซึ่งต้องเปลี่ยนนะครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวผมจะแจ้งทางลูกค้านะครับ เรื่องเปลี่ยนม่านเนี่ย เปลี่ยนม่านแล้วก็ทำ CLA ใหม่ทั้งหมดเนี่ย ซึ่ง มีราคา แน่นอนมีราคาพอๆกับ ตัวใหม่เลยนะ อันนี้ผมจะแจ้งทางลูกค้าก่อนให้ลูกค้าตัดสินใจ สาเหตุว่าทำไมมันถึง ราคาพอๆกับตัวใหม่ เพราะว่ามี ค่า CLA มีค่าม่าน มีค่าติดตั้งอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ต่อให้ไปซื้อตัวใหม่เนี่ย ผมคิดว่านะ ในความคิดเห็นของผมเหมือน มันอาจจะอยู่ได้นานก็ถือว่าโชคดี ดูแลดีก็ถือว่าโชคดี แต่บางตัวเนี่ยเราไม่เห็นภายในนะ ก็อาจจะ ใช้ได้สักปีหนึ่งดูแลไม่ดีก็อาจจะเป็นสภาพอย่างนี้นะ เหมือนซื้อรถมือสองนะ ก็คือมันก็ต้อง ดูแลรักษาเนาะ โอเค ยังไงเดี๋ยวผมจะแจ้งทางลูกค้าไปแล้ว ค่อยดำเนินการต่อ ขอบคุณครับ